เขาพูดเงี้ย ผมก็เลยเชื่อไงเลยร้องเพลงนี้ให้ฟัง แต่สรุปกูก็ออกมาได้เพราะว่าเขาก็ให้กูเป็นนักร้องประจำของเขา ตัวในบ้านเรานะครับ
ตายหนึ่ง
ไปปั๊ม น็อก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 
สวย ตาย เฮียมันหยบอย่างนี้ไอ้สัตว์
วงไม่สวนเราเนาะ
ของเราเลย ด้านล่างด้านล่างมีตัวตายตัว น็อกหนึ่ง
เจ็บตัดเจ็บตัดเอาดิเออ
ตาย
อันละเดียว ยูคอร์ส น็อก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 
สวย กูยิงโดนไปสองเมตรได้ยังไง เพื่อนมันอยู่เดียวเขาเหมือนกัน ตาย
รออยู่รออยู่รออยู่เอาดิ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปกูยิงให้อยู่ หลังหินกับหลังหินบน ระเบิด
ระเบิดกูระเบิดกู
มันย้ายหิน เจ็บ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 ตรงเสานี้เจ็บ
มามาละ
เสานี้เจ็บแล้วเต้นเต้นเต้นโถมเลยเต้น
หนึ่ง
บนหิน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 วอมเออสวย
ได้ได้ได้ แน่นอนแน่นอนดันรอเขาปะ